오늘도 슬쩍슬쩍 바라만 보고 있네.
ในสัปดาห์หน้าจะมีการสอบเก็บคะแนน ให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทบทวนบทเรียน และนักเรียนคนไหนที่ยังส่งงานไม่ครบ ให้ส่งให้ครบให้เรียบร้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู
오늘도 슬쩍슬쩍 바라만 보고 있네.
ทำไงดีงานที่ครูให้เราก็ยังทำไม่เสร็จ งานค้างก็เยอะ อาทิตย์หน้าก็จะสอบแล้วทำไงดี
ไม่ต้องห่วงหรอกเรามีทางออกน่ะ
ทำยังไงหรอ
การ์ตูนงั้นเราลงไปรอที่โรงอาหารก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเราเก็บของสักครู่นะเดี๋ยวเราตามไป
การ์ตูนเรามีเรื่องจะขอรบกวนให้เธอช่วยน่ะ
อะไรเหรอเอ๊ะ
พอดีว่าเรามีงานค้างครูหลายงาน เราอยากให้เธอช่วยทำให้เราหน่อยได้ไหม แล้วก็อาทิตย์หน้าที่จะสอบเราอยากให้เธอช่วยน่ะเรามีค่าตอบแทนนะ
อะไรเหรอ
อาทิตย์หน้าที่จะสอบเราอยากให้เธอช่วยแอบส่งเฉลยข้อสอบไปให้เราหน่อยได้ไหม
มันจะดีเหรอเอ็ก
ไม่เป็นไรน่าถือว่าช่วยเพื่อน
เราไม่กล้า
อันนี้ไป ฝากหน่อยนะจ๊ะขอบใจนะจ๊ะ ไปกันเถอะ
ทำแบบนี้มันจะดีเหรอเอ็ก ใช่ ถ้าครูจับได้ล่ะ
ไม่เป็นไรหรอก เราไม่ได้ให้การ์ตูนทำฟรี เรามีสินบนเราไม่ต้องคิดมาก ตะกลมคะขอน้ำลำไยเย็นๆหนึ่งแก้วค่ะ ขอพี่ก่อนนะคะ พี่หิว นี่ค่ะเงินสิบบาท
ทำไมอ่ะ
ซื้อความสบายให้ตัวเองไม่เป็นไรหรอก
แกนี่ติดสินบนเขาไปทั่วเลยเนาะ
เราไม่สบายใจเลยอะที่รับเงินเอ็กมา
แล้วจะทำไงต่อ
เราไม่เรากลัวครูจับได้เราไม่กล้าทำหรอก
เธอลองไปบอกคุณครูดูเผื่อคุณครูจะมีทางแนะนำแก้ไขปัญหาให้
โอเคขอบคุณนะ
เดี๋ยวครูจะคุยกับเองให้นะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
คุณครูเรียกหนูมาพบมีอะไรหรือเปล่าคะ
เป็นยังไงบ้างวิชาที่เรียนเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
แล้วงานที่ครูมอบหมายให้ไปมันเยอะไปไหมลูก
ไม่ค่ะ
หนูทำทันหรือเปล่าและได้ทบทวนบทเรียนที่คุณครูสอนไปบ้างไหม
เออ
ช่วงนี้เพื่อนห้องเรามีการติดสินบนเพื่อนในการทำงานหรือข้อสอบบ้างหรือเปล่า
ครูคะคือ
ฝากหนูช่วยเป็นหูเป็นตาให้คุณครูด้วยนะลูกเผื่อมีเพื่อนๆหรือน้องๆคนไหนใช้เงินติดสินบนเพื่อนในเรื่องต่าง
เออค่ะครูคือหนูมีเรื่องสารภาพค่ะ
ๆมีอะไรหรือลูก
คือหนูเป็นคนเอาเงินไปติดสินบนเพื่อนค่ะ คือช่วงนี้หนูเล่นโทรศัพท์เยอะเกินไปนิดนึงอะค่ะ และไม่มีเวลาทบทวนบทเรียน และงานที่ครูมอบหมาย หนูกลัวจะมีงานค้างเยอะค่ะ และหนูกลัวจะสอบได้คะแนนน้อย หนูเลยเอาเงินไปให้เพื่อนเพื่อที่จะให้เพื่อนส่งเฉลยข้อสอบให้กับหนูค่ะ หนูขอโทษนะคะ
ครูชื่นชมหนูนะที่กล้ายอมรับ สิ่งที่หนูทำหนูคิดว่ามันถูกหรือไม่
ไม่ค่ะ
หนูคิดว่าถ้าประเทศไทยมีประชาชนที่นำเงินไปติดสินบนผู้อื่นเยอะๆ บ้านเมืองเราจะพัฒนาไปได้อย่างไร
หนูคิดว่าบ้านเมืองของเราจะมีแต่คนทุจริตค่ะ และไม่เจริญก้าวหน้า
หนูรู้ว่ามันไม่ดี มีแต่ข้อเสีย ต่อไปหนูต้องปรับปรุงตัวนะคะ
ต่อไปหนูจะตั้งใจเรียนและไม่แซงคิวค่ะ หนูจะทำงานที่ครูมอบหมายให้ทันเวลาค่ะ และจะไม่ติดสินบนหรือใช้เงินแก้ปัญหาอีกค่ะ
ดีมากเลยค่ะ ครูคิดว่าหนูทำได้และทำได้ดีด้วย
ขอบคุณค่ะ
เอ็กเราขอโทษนะเราคงรับเงินเธอไม่ได้จริง
เราก็ต้องขอโทษเธอเหมือนกันที่ทำให้เธอไม่สบายใจ
ๆถ้าบทเรียนไหนที่เธอไม่เข้าใจเธอเราจะทบทวนให้แล้ววันเสาร์นี้เรานัดกันกับปะทูและแก้วมาทำงานที่ครูมอบหมายให้ถ้าเธอว่างเธอก็มานะ
ขอบคุณนะ เดี๋ยวเราจะไปนะ
ได้เราเจอกัน
จากที่เราสอบนะคะ นักเรียนทุกคนทำคะแนนได้ดีมาก และมีนักเรียนที่สอบได้เต็มสองคนนะคะ คือ X และกระทูค่ะ
การสอบในครั้งนี้ เราทำข้อสอบได้คะแนนเต็ม ไม่เห็นต้องจ่ายเงินสินบนเพื่อให้เพื่อนทำทุจริตในการสอบเหมือนทุกครั้งเลย และทำให้เราสบายใจ ไม่ต้องกลัวครูจับได้ ความสำเร็จที่เราทำได้ด้วยตนเอง มันช่างมีความสุขแบบนี้นี่เอง